ในปีพุทธศักราช 2560 นี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีอายุครบ 100 ปีแห่งการสถาปนา ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์เองนะครับก็มีอายุเท่ากับจุฬาเช่นกัน เราก็จะมีอายุครบรอบ 100 ปี ซึ่งในตอนแรกเริ่มเดิมทีนั้น คณะวิทยาศาสตร์ของเราเป็นหลักสำคัญของประเทศ เนื่องจากเป็นฐานการเรียนการสอนด้านการแพทย์สมัยใหม่ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชในสมัยนั้น และคณะวิทยาศาสตร์เองก็ยังเป็นฐานการเรียนการสอนของคณะอื่นๆด้วยเช่นกัน เช่นคณะวิศวะเป็นต้น หรือเป็นที่ผลิต ครูบาอาจารย์สำคัญออกไปสอนด้านวิทยาศาสตร์ ให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ทั่วประเทศ เรียกได้ว่าคณะวิทยาศาสตร์ของเราเป็นฐานที่มั่นแรกในการผลิตวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้กับประเทศไทย
เราก็อยู่ในประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากนะครับแล้วความหลากหลายทางชีวภาพเองเราก็อยู่ในพื้นที่ใกล้ขนาดนี้เนี่ยจะปล่อยให้ที่อื่นมาศึกษาก็ใช่ที่นะครับเราก็พัฒนาทรัพยากรบุคคลแล้วก็จนกระทั่งพัฒนาองค์ความรู้พื้นฐานไปเยอะมากฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาต้องเรียกว่าตั้งแต่ระยะแรกๆอาจจะเน้นการเรียนการสอนมากหน่อยแต่ต่อมามีเน้นงานวิจัยมากขึ้นเนี่ย พอเริ่มทำวิจัยมาเนี่ยงานวิจัยที่สั่งสมมาส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ มีงานทางด้านอนุกรมวิธานมีงานที่พูดถึงสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นะครับทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อให้เรารู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมี สิ่งมีชีวิตอยู่จำนวนเท่าไหร่กันแน่แล้วเราควรจะจัดการยังไงจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อไปนะครับ
ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเองเนี่ยคือตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็นได้อย่างง่ายก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตข้าวได้เยอะแล้วก็เรามีเชื้อพันธุ์ข้าวที่เก็บสะสมไว้เนี่ย ซึ่งพบในประเทศไทยไม่ได้พบในที่อื่นเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 20,000 สายพันธุ์แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีผู้ที่สนใจนะครับที่จะประยุกต์เอาเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่น genomic หรือว่า proteomic หรือ omic ทั้งหลายเพื่อที่จะสกัดเอาความรู้องค์ความรู้จากความหลากหลายทางชีวภาพที่เรามีอยู่ในเรื่องโดยเฉพาะอย่างสายพันธุ์ข้าวว่าทำอย่างไรให้สามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพที่ ภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วในสภาพที่ดินมันย่ำแย่ลงทุกวันนะครับเพราะนั้นนี่ก็จะเป็นอีก อันหนึ่งที่เห็นว่าการเรียนการสอน ปรับเปลี่ยนการวิจัยก็มีพัฒนามากขึ้นโดยที่มุ่งเน้นเรื่องของความหลากหลายโดยอยู่บนฐานความหลากหลายแล้วก็ใช้ความรู้อื่นอย่างเช่นสรีรวิทยาหรือความรู้ทางด้านของกายวิภาควิทยาหรือแม้แต่นิเวศวิทยาเนี่ยเข้ามาผสมผสานเพื่อที่จะให้บรรลุผลอย่างที่เราอยากจะได้
เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าความหลากหลายทางชีวภาพ สิงสาราสัตว์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร จุลินทรีย์ต่างๆ ของประเทศไทย มีความอุดมสมบูรณ์แม้จะในสภาพปัจจุบันหลายประเทศต้องการ นั้นคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการวิจัยมาตั้งแต่แรก แล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งจากความรู้พื้นฐานนำไปสู่การประยุกต์ ให้เราได้เห็นว่าความหลากหลายเหล่านี้แหละคือสมบัติของชาติที่แท้จริง ตัวอย่างอย่างที่ผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าเช่นเรื่องหอยทากที่ผมทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยปัจจุบันใครจะรู้ไหมว่าเรามีหอยทากถึง 600 สายพันธุ์ในประเทศไทย แล้วไม่เพียงแต่ว่า 600 สายพันธุ์ที่มีการตีพิมพ์ประกาศ ไปทั่วโลกแล้วเนี่ยสายพันธุ์ใหม่ๆถึง 200 กว่าสายพันธุ์เนี่ยนะครับ มีบางสายพันธุ์ถูกคัดมาเพื่อนำไปต่อยอดของการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ เมื่อหอยทากคงรู้จักกันดีนะครับของสยามสเนลซึ่ง มาจากงานของคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นงานที่เข้มข้นมีความร่วมมือกันระหว่างภาควิชาชีววิทยาภาควิชาชีวเคมี และภาควิชาเคมีนะครับตอนนี้ไม่ได้รู้จักเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับเราเคยลงข่าวของ Wall Street Journal หน้าหนึ่งของอเมริกาเป็นที่เลื่องลือแล้วก็เกาหลีประเทศเกาหลีใต้เนี่ยให้เหรียญทองเรามาแล้วเราได้รับรางวัลเหรียญทองเพราะนั้นเวลานี้เนี่ย ผลงานและผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะครับนอกจากเป็นที่รู้จักและด้วยเรื่องของคุณภาพ และด้วยความสามารถของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาผลงานวิจัยจุฬานะครับทำให้ขณะนี้เป้าหมายของการไปสู่แบรนด์แห่งชาติเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก
พันธกิจหนึ่งของภาควิชาและคณะวิทยาศาสตร์ก็คือการสร้างองค์ความรู้ใหม่นะครับซึ่งเราก็ได้ทำวิจัยพื้นฐานเพื่อตีพิมพ์และเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ งานวิจัยพื้นฐานที่ภาควิชาจุลชีววิทยาทำอยู่นะครับก็จะเป็นการศึกษาในเชิงระดับ จุลินทรีย์นะครับว่า ระดับโมเลกุลเนี่ยมีการควบคุมจุลินทรีย์อย่างไรนะครับและสุดท้ายองค์ความรู้ที่ได้ก็น่าจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ปัญหาในด้านสิ่งแวดล้อมก็ดีการแพทย์หรือการเกษตรก็ดีครับ
งานที่เราต่อยอดเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นประโยชน์กับในระดับประเทศแล้วเนี่ย เรายังทำมีความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะเพื่อจะให้มันงานที่ออกมาเนี่ยมีผลกระทบต่อ ประชากรโลกมากขึ้นนะคะโดยที่ ทั้งอาจารย์เองนะคะแล้วก็นักวิจัยแล้วก็นิสิตในทุกระดับเลยเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนทำวิจัยที่ต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
นอกจากว่าเราจะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรของไทยภาษาไทยแล้วเนี่ยเรายังมีหลักสูตรนานาชาติอีกด้วยนะคะ
ครับ คณะวิทยาศาสตร์ของเรามีรายวิชาหลากหลายที่จะรองรับ ความสนใจของนิสิตทั้งในด้านงานวิจัยเชิงลึกและงานวิจัยต่อยอดเป็นนวัตกรรมใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ คือนอกจากว่านิสิตที่เข้ามาในภาควิชาต่างๆเนี่ยเราก็จะมีวิชาหลักของเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนอกจากก็คือให้นิสิตน่ะมีความรู้ความพร้อมที่ในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นนิสิตก็สามารถเลือกวิชาที่ตัวเองสนใจได้ โดยที่อาจจะเลือกวิชาที่ในภาควิชาของตนเอง หรืออาจจะเลือกวิชาที่อยู่ที่ภาควิชาอื่น หรือว่าที่คณะอื่นที่นิสิตสนใจก็ได้นะคะ นอกจากว่าจะเป็นทางความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้เราเปิดโปรแกรมที่เป็นลักษณะ สอง เป็นโทเอก
โทเอกครับ
นะคะคือนิสิตอาจจะเอก วิทยาศาสตร์แล้วไปโทบัญชีโทอักษรศาสตร์โท
ครับ อืม ครับ
เศรษฐศาสตร์ก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของนิสิตนะคะ
ครับก็จะเป็นการสร้างบุคลากรเพื่อตอบโจทย์ไม่ใช่รู้เฉพาะเรื่องวิทยาศาสตร์อย่างเดียวยังสามารถที่จะมีความรู้เรื่องบัญชีหรืออักษรศาสตร์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะรวมทั้งนิเทศศาสตร์ด้วยนะคะอาจารย์ใช่
นี่ครับ
เราก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการพัฒนานวัตกรรมการสังเคราะห์อนุภาคนาโน ทุกคนคงเคยรู้จักได้ยินชื่อและเคยใช้ผลิตภัณฑ์เปาซิลเวอร์นาโน เป็นผงซักฟอก ยี่ห้อแรกที่มีการเติมอนุภาคนาโนเข้าไปในผลิตภัณฑ์ ทั้งหมดเนี่ยพัฒนาโดยคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รถพยาบาลนาโน ผ้า blue ribbon wound dressing ผ้าแต่งแผลฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พื้นฐานเนี่ยมาจากการ สังเคราะห์อนุภาคที่ควบคุมขนาดและรูปร่างได้ จากนั้นลูกศิษย์นักเรียนป.โทป.เอกนี่แหละครับ ที่อยู่ในแลบเนี่ย ก็เริ่มพยายามที่จะหาแนวทางในการต่อยอดเชิงพาณิชย์ แต่สุดท้ายก่อนที่ต่อยอดเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงความรู้ของเราองค์ความรู้ที่อยู่ในห้องแลบตีพิมพ์ทั้งหลายนะครับทฤษฎีทั้งหลายเนี่ย ให้เป็นนวัตกรรมซะก่อน ก็คือมีแนวโน้มในการทำเป็น Product ต้นแบบทำเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบทำเป็นชิ้นงานตัวอย่าง ก่อนที่จะถ่ายทอดสู่ภาคเอกชน แล้วก็พัฒนาเป็นเทคโนโลยีที่สามารถเอาไปใช้ในการผลิตได้จริง หลักผมสนับสนุนลูกศิษย์เนี่ย ทำบริษัท spin-off มาแล้ว2บริษัท บริษัทแรกก็คือบริษัทที่ ขายซิลเวอร์นาโนเชิงพาณิชย์ บริษัทที่2เป็นบริษัทที่ทำจุฬาสมาร์ทเลน ขาย ซึ่งทุกอย่างเนี่ยลูกศิษย์ที่ตั้งบริษัทเนี่ยเป็นเด็กป.โทปริญญาโทนะครับ ที่จบมาจากแลบเราแล้วเขาอยากจะทำผู้ประกอบการ หลังจากที่เขาทำวิจัยประสบความสำเร็จแล้วมีความรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เริ่ม train เขาให้คิดแบบนักธุรกิจ ส่งโครงการเข้าร่วมในการ training ร่วมกับสวทช ได้โอกาสไป training ที่ประเทศอังกฤษ ในโครงการ LIFT โครงการ Newton Fund ไปฝึกประสบการณ์รับรู้วิธีการคิดแบบนักธุรกิจ เพราะว่าปัญหาของนักวิทยาศาสตร์ก็คือ การคิดแบบนักธุรกิจเนี่ยเราคิดไม่เป็น แต่เรามีความสามารถที่จะทำได้ เรามี technical skill เราเพิ่มความสามารถทางธุรกิจอีกนิดนึง คิดแบบนักธุรกิจนิดนึง คิดแบบพ่อค้านิดนึง เราก็สามารถทำธุรกิจที่แข่งขันได้
ผลิตภัณฑ์ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับเราเน้นทางด้านสารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยผลิตคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้เราก็เริ่มจากเอาไคตินไคโตซานซึ่งเป็นของเสียจาก การเลี้ยงกุ้งนะฮะเป็นเปลือกกุ้งเนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมันไปแล้วเอาไปสามารถที่จะเอามันไปทำในเป็นสารที่เขาเรียกว่า biostimulant คือสามารถที่จะกระตุ้นให้พืชเนี่ยมีการให้ผลผลิตที่ดีขึ้นมีภูมิต้านทานโรคที่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งทำให้อายุของผลผลิตหลังเก็บเกี่ยวดีขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราขยับไปอีกก้าวหนึ่งก็คือเข้าไปทางด้านการแพทย์นะฮะก็ไปทำวิจัยมากขึ้นว่าโอลิโกแซคคาไรด์หรือโพลีแซคคาไรด์ง่ายๆเหล่านี้เนี่ยมันไปมีผลอย่างไรกับร่างกายมนุษย์และทำให้ ร่างกายเราทำงานอย่างเป็นปกติสุขได้ยังไงนะครับช่วย ยับยั้งและทำให้การอักเสบของลำไส้ลดลงได้ยังไงลดโอกาสของการเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ได้อย่างไรนะครับอย่างนี้เป็นงานเบื้องต้นแล้วเราก็สุดท้ายงานแบบนี้เนี่ยตอนนี้กำลังพัฒนาต่อไปอีกก็คือเราเลิกทำไคตินไคโตซานแล้วเราก็ขยับไปจับ โอลิโกแซคคาไรด์น้ำตาลหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นกลูโคสฟรุกโตสแมนโนสนะครับโดยที่เรามองอะไรเรามองว่าเมืองไทยเหล่านั้นมีวัตถุดิบอะไรมากที่สุดแล้วเราจะสามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย เพิ่มมูลค่าหรือแปลงของที่มีมูลค่าต่ำให้เป็นมูลค่าสูงได้อย่างไรแล้วก็มันจะตอบรับกับวิกฤตการณ์ใหม่ๆในโลกได้อย่างไรเช่นวิกฤตการณ์ที่เรามีคนชรามากขึ้นวิกฤตที่เราจะมีอาหารหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างมากนะฮะไม่เหมือนในอดีตแล้วได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วทำก็เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของทุกๆคนดีขึ้นนะฮะ
ปัจจุบันนะคะการศึกษาวิทยาศาสตร์ทางชีวภาพเนี่ยมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะคะและมีการศึกษาวิจัยสิ่งมีชีวิตเนี่ย ลึกลงไปถึงในระดับโมเลกุลนะคะจึงจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั้นนะคะเราจึงมีการจัดตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์โอมิกส์ขึ้นในคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งศูนย์นี้จะทำการสนับสนุนการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยโอมิกส์นะคะไม่ว่าจะเป็นจีโนมิกส์โปรตีโอมิกส์หรือเมตาบอลมิกส์นะคะซึ่งงานวิจัยอันนี้ก็คือการศึกษาสารชีวโมเลกุลทั้งหมดที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตนะคะช่วยเราให้เราเห็นภาพของกลไกที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะไม่ใช่ดูเพียงบางส่วนซึ่งการดูเพียงบางส่วนนี้จะทำให้เราเข้าใจอะไรผิดๆได้นะคะเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์โอมิกส์เนี่ย จึงเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีการ สร้างข้อมูลจำนวนมากนะคะแล้วเราก็ต้องเอา Bioinformatics หรือชีวสารสนเทศเข้ามาช่วยอีกเหมือนกันนะคะในการจัดเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ซึ่งทาง คณะวิทยาศาสตร์ของเราก็มีหลักสูตร Bioinformatics นะคะมีหลักสูตร Biotechnologies นะคะหลักสูตร Bioscience นะคะที่จะช่วยรองรับงานวิจัยทางด้าน Omics ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์เรานี่มีภาควิชาหลากหลาย มีภาควิชาเคมีที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการคิดค้น หรือว่าสกัด สารต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพืชจุลินทรีย์ต่างๆ จากนั้นมาปุ๊บเราก็มีภาควิชาถัดมาก็คือภาควิชาจุลชีววิทยา ซึ่งภาควิชาจุลชีววิทยาก็จะเอามาทำการทดลองต่อในระดับหลอดทดลอง เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาต่อยอดกันที่ภาควิชาชีววิทยานะคะ ก็คือว่าเรามาศึกษาในสัตว์ทดลอง อย่างเช่นพวกสัตว์ฟันแทะ พวกหนู หนูเมาส์ หนูแรด แล้วก็เราก็จะมีแกลบตรงนั้นที่ยังไม่สามารถที่จะเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้หรือนำไปต่อยอดใช้ในคนได้นะคะ ซึ่งศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เราได้ก่อตั้งขึ้นมานี้ ก็หลักๆก็จะเป็นการทำงานวิจัยที่ต่อยอดก็คือทำในลิง เพราะว่าเนื่องจากว่าลิงนั้นเป็นสัตว์ที่มีลักษณะทางกายภาพสรีรวิทยา แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆที่คล้ายกับในคน ดังนั้นศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาตินี้นะคะ ก็จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางด้านวิชาการ แล้วก็ทางเศรษฐกิจ แล้วก็สังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสาธารณสุขให้กับประเทศไทย จะทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าในอนาคตก็คือคนไทยจะซื้อยาหรือว่าวัคซีนต่างๆได้ในราคาที่ถูกลง เพราะว่าเราสามารถที่จะผลิตได้เอง ใช้กันเองในประเทศไทย แล้วก็ตรงกับโรคที่เรามีอยู่ในประเทศไทย
ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเองนะครับก็มีบทบาทในการนำสังคมมากขึ้นเยอะนะครับสังเกตว่าในช่วงประมาณ 2-3 ปีนี้นะครับเวลามีคำถามต่างๆขึ้นในสังคมนะครับคณะวิทยาศาสตร์เราเองก็จะพยายามจะออกมาอธิบายว่าเรื่องนี้เกิดจากอะไรนะครับบางทีมีปัญหาเรื่องดินฟ้าอากาศพายุจะเข้าแผ่นดินจะไหวเนี่ยคณะวิทยาศาสตร์เราก็พยายามจัดเสวนาพยายามจะให้ความรู้กับสังคมว่าจริงๆเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการสร้างนวัตกรรมหลายอย่างนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์เราพยายามสร้างนวัตกรรมแล้วพยายามจะหาทางเผยแพร่ให้สังคมได้นำไปใช้ด้วยนะครับฉะนั้นก็อยากให้เห็นประโยชน์นะครับว่าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ยก็จะเป็นที่พึ่งส่วนหนึ่งทางด้านวิทยาศาสตร์ของสังคมไทยได้ครับ ก็ในนามของคณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับเราก็พยายามมุ่งมั่นในการนำเอาความรู้ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยครับถ่ายทอดให้กับสังคมไทยโดยตรงเลยนะครับพยายามจะลงไปที่ชาวบ้านพยายามลงไปที่สังคมโดยพื้นฐานทั่วไปไปตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพื่อให้สามารถจะให้ความรู้ตรงนี้ได้สู่ประชาชนโดยตรงนะครับงานของเราไม่ใช่มีแค่การวิจัยอยู่ในห้องแลบเฉยๆหรือว่าในเชิงของการที่ผลิตสินค้าอย่างเดียวแต่ว่าเราพยายามจะลงไปสู่กับประชาชนทุกคนนะครับก็ขอให้ไว้ใจแล้วก็ขอให้สนับสนุนการทำงานของคณะวิทยาศาสตร์เราต่อไปด้วยนะครับ
ครับผมจะเห็นได้ว่าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ของเรานั้น มีการเรียนการสอนที่ครบวงจรตั้งแต่การสอนวิจัย นวัตกรรม CSR มีความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการที่สะสมมานานนะครับผมองค์ความรู้ของเราแน่น และมีความพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตนำวิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศงานวิจัยทั้งหลายแหล่ที่เราทำขึ้นมาจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆของประเทศและมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทั้งในประเทศและมนุษยชาติจะเป็น100 ปีที่เราจะรับใช้ประเทศและจะร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ